แท็กคู่มัน มา เห็ดจุกุแล้วเนาะแม่แซมเนาะ
ว้าว ดอกนี้
ไงแฮะ
ป๊าด
โอ้ย
ว้าวสามดอกสวย
สี่ดอก กำลังส่วนมีอีกสองดอกที่แม่แซม
อืม
นี่
ป๊าดคืองามแท้
ขาใหญ่
มันขา
โอ้ย ว่ามันเห็ดองนกเนาะ
จ้ะ
ความยาวอ่าเอียงอะไรแม่แซมบัด
สี่ก่อนเสา
คือเป็นเหงาเลย
ที่เหลือเห็นดอกเดียวเลย
ครับผมบ้านบักใหญ่เลย
โอ้ย
แม่แซมยางกาย
รอบสองได้มา นี่ล่ะความงามของเพิ่น สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับปญญใหญ่ลุงป่านาอาเป็นสุขูสุขคนครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศครับผมก็พบกันกับเบาคอนแม่แซมครับ
มาพบกันในเสาร์วันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า
มื้อนี้พาพี่พน้องเขาป่าหาเห็ดคือเก่าครับผมไม้เก่าไม้เดิมครับไม้บรรงจองห้องให้นะครับเนาะที่เขตตำบลในคาครับผมไปลุ้นน้ำเบาคอนแม่แซมครับมื้อนี้เบาคอนแม่แซมสิโศกสิมานไปได้ครับผมเขาหอนไม้กะแต่เสามืดคือเก่าครับผม ไปลุ้นอีกครับมาแบบฟ้าวๆครับมื้อนี้แหลกแห่งมันครับผม ดอกที่สอง ดอกนี้ก็สวย กำลังจูม แท็กคู่มันมา มา เห็ดจุกุแล้วเนาะแม่แซมเนาะ
จ้า
ใหญ่ๆ บ่พอเห็ดปวกไฟบ่มื้อนี้ <laughs> บ่ได้งัดบ่พี่น้อง
จังหวะนี้ล่ะ
โอ้ยบานใหญ่ขนาดเลย ไปลุ้นน้ำกันอีกครับ ใส่ตะกร้าน้ำกันครับ กอเหลืองครับผม
ว้าสวยๆเลย
เหลืองงามขนาดเนาะ บานแล้วพี่น้องสีเหลือง
บานใหญ่เป็นครึ่งเลย ขอเขี่ยพื้นที่แป๊บ
เคลียร์เคลียร์ดีๆค่อยเก็บ ทองข้าวจุนพูนมั้ง
สวยอยู่บานก็สวย
เคลียร์เปิดทีออกดีๆได้ไหมเนี่ยค่อยเก็บ
อืมเนาะมาเกิดหกแห้ง ก็สิได้บานแล้วเนี่ย ว้าวดอกนี้
ใหญ่แห้งครับโอ้ย
ป๊าด
ขนาดเลยความงาม กันบ่เห็น โอ้ยคืบเดียว อยู่ไกลๆกัน
นี่ใบตองติดจังสีก็บ่เห็น
ใบเดียวก็บ่เห็นเนาะ เห็ดกอแดงสองดอกครับผม พี่ ดอกกำลังจูม จูมเห็ดตุปุ
ขามันอยู่ทางคน
กอเหลือง ดอกต่อไปอีก ดอกกำลังงามๆเนาะ
จ้ะ
ทางพี่อีกดอกนึง สาวเหล่มันป้าครับ
สามก่อนเสา
โอ้ยเห็นยังไงแม่แซม
ค่าลายเลือด
คือใหญ่ครับเถอะป้า
นี่ล่ะ ตอนสอน
ถ้าปุ่นอีกสองดอก สองดอกครับ ว่าเป็นตุ๊กตา ไฟไม่แซม
ใช้อีกดอกหนึง บอก
เห็นไหม สองดอกติดกันเลย
งามเนาะ
สาวแหล่ครับผม บาน
เท่าแล้วไม่ใช่เสื้อ
บานยังแข็งเนาะ
จ้า
บานแข็งแข็ง จูมขึ้นบะ มันก็ยังมีดอกหน่อยอยู่เนาะ
จ้า แปดสาม มันจะใช่ปะ ใช่คนนะ
ไม่ใช่
ดอกไม้ ขึ้นสีแล้วเก็บได้
ขาขยาวอยู่ทั่วละ เปิดไปตองทางนี้มั้งนี่บ่ พี่ ไปมั้ย
อืมมันคือ จำดินเลย สองดอกขาอ้วนๆเลย อ่าสามดอกก็สวย
สี่ดอก นี่กำลังผลอยู่นี่ท้องดอกใช่ไหมจ๊ะ
นี่ปะ
เนี่ย งาม จูมงามดีเนาะ
จ้า
ขาใหญ่ดี ใส่ใบตองไหมครับ เป็นแผ่นเลย
งามเนาะ
งาม
แข็งดีล้างก็ง่าย ดอกนี้ แต่ดอกมัน
พี่
ดอกบานเป็นยังไง
ได้อยู่ บ่าวคอนมักหนึ่งจำแจวและเห็ดนาแล
ยังงาม เนาะ มันจำเจียวแสบ
แต่ห่อแกงมันจะมีรสชาติหืนหน่อยหนึ่ง
จ้ะ
แต่หนึ่งนี่บ่มีรสชาติหืนเลยครับ
แสบเนาะ
แซ่บจำแจว
สามดอก
พี่อีกดอกนึงจ้ะ
ดอกหนึง
มันก็ออกมานี่หลายมือแล้วเนาะ จักมือมันแซ่บมันสี่หาหกเจ็ดมือแล้วบ่
แม่นจ้ะ สองดอกงามๆเลยคุณนะขาเพิ่น ขาใหญ่ๆอวบๆขาชื่องามแท้
ขาใหญ่เด้
เบิ่งขา
โอ้ย บ่แม่นเห็ดองค์นกเนาะ
จ้ะ
ความยาวเพิ่น ข้างกระต่ายก่อน
ใช่ ดอกมินิ เพิ่นเกิดข้างโพนดอกใหญ่ดอกงาม
อืมนี่ดอกนึง พี่
อืม เบิ่งขาใหญ่ค่ะ
<laughs> เป็นตอนสอนแฮะ
นะ
ขาอ้วนใหญ่เห็ดตุปุ
สองดอกหอมนี่ อืม ดอกสวยๆดอกน้อยได้บ่
บ่ได้บ่ได้ มันยังน้อย
อืม
แจ้งแล้วบ้านนี้
นกของ
นกเล่น เล่นลูกคอแล้ว
ตื่นแล้ว
ก็แรกๆแล้ว เมื่อวานนี่ฝนแห้งๆเนาะช่วงเที่ยง
จ้ะ
ตกกลางคืนบ่ตก
แม่นอยู่บ่ล่ะบ่
แม่น โอ้ยเฮ็ดเสือซะเอาดอก
อันนี้ ดอกงาม
ฟังเลิกคายเฮา
ตุ๊
บางทีล่ะแม่เสียง งามเนาะ
จ้า
ขาใหญ่บ่
ใหญ่ โอ้ สามดอก ขายาวเลยดอกนี้ดอก
<laughs> คือจังได๋ล่ะแม่เสียมเพิ่นก็ติดกันคัก ต้องเอาไว้ก่อนดอกเอาไว้ซะ
เพิ่นจะเกิดขนาด ดอกใหญ่เด้
ถ้าว่าเบิดก็ยังมีดอกน้อยเนาะ
จ้ะ
ดอกน้อยก็ขึ้นหลายอยู่ ถ้าพี่อีกไม่ใช่จุ่มเลย แต่ว่าขาเหียนเหลือเกิน <laughs> ขาเหียนแต่ว่าขาใหญ่เนาะ เป็นหมูเลยเนาะอยู่นี่เนาะ
จ้า
ดอกพอดีงามๆ ป๊าดเถอะ สั่นไม่สั่นเลย โอเคก็ไม่ใช่ โอ้เป็นจุ่มเป็นจุ่มเลยบ่
ดอกนี้เถาแน่ละ
ดอกเยอะเอาบ่
ไปซะ
จุ่ม
ดอกนี้เป็นจังได
ไปตองน้ำเนาะ ออกขาวจุนทูนพี่
ดอกนึง
เอาโอ้ยเอาดอกใหญ่เพิ่น ใส่พอดี นึ่งแจ่ว นึ่งแจ่วห่อน <laughs> ปลาแดกตอนเนาะ มันน้ำจิ้มซีฟู้ดไม่แซ่บโอ้ย แซ่บ
แซ่บบ่
แม่น
น้อง
เมิดบ่
หมดแล้ว
ลุ้นกันไปอีกครับผม
เปิดใบตองจังเห็น
ดอกเป็น ใบตองหนา เห็ดกอแดงครับผม กอแดงแกงหวาน ครับผม ตามหาเห็ดกอนำกันครับผมมีบ่ไม่แซมทางนั้น แซมพอเห็นอยู่เห็นจะดอก
อู้ สองดอก
ดอกติดกันเลยบ่
บ่นี่ข้างๆกัน ตั้งผลอีกสี่ดอกด้วยบ่พอ นี่สองดอก
ทางได้ไม่แซมบ้าน
ตาวางไว้
ไปครับผมไปลุ้นนำกันครับ โอ้ดอกแดง จึงครึงเลยโอ้ติดกันเลยเรียงเลยจน
แม่นมันเกิดทั้งโพน
เรียงกันเลย ดอกกำลังพอดีแกงเนาะ
จ้า
อ๋อดอกนึงข้างในบัน
นี่เด้
โอ้เรียงมาข้างหลัง
อืม
ดอกนี้ก็จูมใหญ่ โอ้ยงามครับ อ่าเอียงอะไรไม่แสบบัน
สี่ก่อนเสา
ก็เป็นเหงาเลย
ที่แรกเห็นดอกเดียวเลย
โอ้เปิดใบตองออก
เปิดใบตองออกก็เห็นสี่ดอก โอ้ย ขาใหญ่แฮะ
แดงแป๊ดอีกแล้ว ไม่แซ่บดอกนึงไม่แซ่บ
คือมินิแท้
รีตืมกันเล็กหน่อย ดอกหน่อยชมไปไม่แซ่บ
มาทางพี่ หนึ่งดอก เป็นเป็นเนาะ
<laughs> หลอดตาพี่น้องเข้าไปได้
ปาดแบบงามขาตันจะลือเลย มาเลยเอาดอกนี้ก่อน มาเลยกับหนากออยู่นำกัน
พี่น้องเขาขึ้นมาบกอบ่เห็น
<laughs> ดอกเขียว
นี่ พี่
มันเดือดสักคนก็มี
ใหญ่ๆเลย ขาเพิ่นเหียนเด้ๆมาใส่ยังคือมันบ่ค่อยเห็นขามัน
เนาะ
พี่ เพิ่นว่าจะหน่อยบ่กอบ่จัก
ใส่อีก
ดอกจุ่มหน่อยครับ
จุ่มมาหน่อยเด้อพ่อ
ฟังลึก
ขาใหญ่เด้ คนนี้ดอกนึง ได้บ้าง มาเอาดอกปะ สองดอกงาม
อุ๊ยดอกหนึ่ง
คำหนึ่งแหนมบ่เห็นอีหลีเนาะ
ดอกมุ่ง อยู่กับหน่วยบก
นี่ดอกมัน นี่ดอกนึง สองดอกสวยๆ ไปทั้งที
ดอกหน่อยที่เจ
ดอกหน่อยล้างเขียวแล้วเอาผ่านเอาย่อ เนื้อดอกนึงปลายใหม่ ดอกงามแฮะอีกดอกนึง
เห็ดละโงกข้างทาง
สีเหลืองงามงาม
เริ่มออกอีกบ่
<laughs> ขาลาย
เห็ดโกแดงครับผมแยกกันหา บ่าวคอนเก็บเองครับผม กอแดง
สองดอก
ดอกที่สามเพิ่มขึ้นหน่อย
<laughs> เอาไปได้หรอ
จกไว้
เอายังไงก็
ทมไว้ ดอกนึง
นี่ดอกหนึ่งไตใหม่ดิ
อันนี้ โอ้โห เบาคอนมาเห็น ดอกกำลังพอดีงามนะ
จ้า
ครับผมบ้านบักใหญ่เลย
โอ้ย
แม่เสียมยางกาย
รอบสองก็ได้มานี่ นี่ล่ะความงามของเพิ่น
งามบ่
งามงาม มาทางพี่บ่คนมาพี่
โอ้ย
นี่ล่ะความสวยความงาม
ตาที่สองของเราเนาะ
จ้า
ไปเห็นแต่แดงๆมีอุ้มไม้อุ้มตะโลกคก บานใหญ่แห่ง
จ้า
เป็นโลหุ่นบ่ดอก
เอาได้บ่บ่คน อยู่เบิ่งก่อนโอ้ย
อุ้ย เจ้าเจ้า กลอแดงดิ
ดอกหนึ่ง
ดอกนะครับ
เห็นบ่นะ ใบใหม่ติดไว้
เกิดหกแค่เนาะพี่แซ่บ
อุ้มใหม่ ตลกหก
นี่
เห็นดอกใหญ่เลยค่ะนี่ สองตัวนี้
ติดกันเลยเนาะ ถ้าพี่บัดนั่น งามคัก เห็ดหลังแร่สีชมพู
หลังอะไร คนละสีเนาะ
แม่น
เป็นหลังเขียว เห็นตำบัน
เก็บเก็บเห็ดแข่งกับเวลามันนี่ เดี๋ยวพาไปแซมออกมาสักหน่อยเนาะ
จ้า
ดอกนึง เห็ดกออ้าว
เฮ็ดนี่ก็แกงแสบคือกันเนาะ
เนี่ย
เอาไปได้ อืมยายายา หน้าบาดเด้ นี่ดิ
ครับพี่
สองดอก ดอกนึง
เก็บเห็ดตามฤดูกาลเนาะ
จ้า
ช่วงเห็ดนาแลเก็บเห็ดนาแลครับผม
ก็แดงอีกดอก
อ้าตีถูคาเพื่อน คือเป็นตาสะอ่อนครับผม แดงสองจูมตะเปาะ ทางผลครับผมพี่น้อง ผมนี่ผมขางทาง
จูนี่ก็ตะเปาะคือกัน
สองดอกไม่ใช่เป็นเสียง สามดอก <laughs> สามกว่าเสาหน่อยๆก่อบาน
สามดอก ติดกัน
แยกกันไปหาแม่แซมอยู่ครับผม พอคอนเขามาโฮมหนึ่งแม่แซมเขาไปโฮมหนึ่งครับ บางคนเห็นดอกที่สองแล้ว ดอกที่สาม สามดอกแล้วครับผม เก็บไปแม่แซมตัดขาครับ ดอกที่สี่ของเบาคอนอีก อ้าวมาแล้วครับผม ห้า พี่ดอกใหญ่ไปทั้งพี่ ดอกที่หก ดอกที่เจ็ด ครับพี่น้องบ่าวคอนกับสิพาพี่พ่อน้องไว้เอาเมื่อแล้วครับ เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำแม่แซมเลยครับผมแม่แซมถ่ายอยู่โฮมหนึ่งแล้วครับเนาะ ถ่ายเบิ่งผลงานแม่แซมครับบานนี้ไปเลยครับผม
ได้เวลากลับบ้านแล้วจ้าพี่น้องไปเบิ่งผลงานเก็บเห็ดนำกันจ้า
เบิ่งผลงานน้ำกันเลยครับผมสุดยอดคือเก่าครับผมเก็บเห็ดแบบฝ่าๆกันเลย สองตะกร้าคือเก่าครับ ตานี่สิเป็น เห็ดกอครับ เห็ดกอล้วนๆโมเมนต์เห็ดกอล้วนๆเนาะจะมีเห็ดเผิงอยู่สองสามดอกครับผม เห็ดกานี่ก็จะเป็นเห็ดนาแลเห็ดกอเนาะครับผม ความมันของมันนี่สองตะกร้าครับพี่น้องสุดยอดคือเก่าครับผม บอกควันก็เป็นแซมกะขอขอบพระคุณหลายๆเด้อครับ
ขอบพระคุณหลายๆจ้า
ขอบพระคุณหลายๆครับทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะครับเนาะบอกคอนแม่แซมขอฝากวีครับคลิปหนึงครับฝากพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาเปิ้ลสุขุทุกคนครับหรือว่าน้องนุ่งลูกหลานครับผม สอยเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวคอนอีสานในเด้อครับผมบ่าวคอนอีสานมีแรงใจคลิปต่อไปครับคลิปหน้าไม่รู้ไหมครับบ่าวคอนใส่ครับคลิปนี้ขอยุบเพียงสำนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สุดยอดคือเก่าครับ